สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ยืนอยู่ไร่อ้อยครับแต่ไร่อ้อยแปลงนี้ไม่แห้งเฉาแน่นอนเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของไร่อ้อยแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
ครับผมวินัยพกสุขครับ
พี่วินัย
ค่ะ ทองหลีพุกสุขค่ะ
แล้วก็ทองหลีพุกสุข
จ้ะ
หุ้นส่วนทางธุรกิจ
ครับ
<laughs> นะฮะไร่อ้อยแปลงนี้กี่ไร่ครับ
60 ไร่ครับ
60ไร่พัน
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
10 เดือนแล้วครับ
10 เดือนแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านั้นเรามาดูตอน4 เดือนไหม
4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนเนาะที่มาสัมภาษณ์ไปรอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ไร่อ้อยอายุ10 เดือนเรียบร้อยแล้วอันนี้ตอที่เท่าไหร่ครับ
ตอนแรก
ตอนแรกอ้อยปลูกใหม่ครับ
ตอแรกนะครับย้ำนะครับตอแรกปลูกใหม่เลยนะครับพันธุ์ขอนแก่นอายุ10 เดือน ความสมบูรณ์การเจริญโตโดยรวมณเวลานี้ความพึงพอใจของเราเป็นอย่างไร
ก็พึงพอใจครับ มันสูงยาวแล้วก็เนี่ย10 เดือนแล้วใกล้ตัดแล้วแต่เรายังเขียวอยู่เลยก่อนจะตัดนี่น่าจะยาวขึ้นได้อีกครับ
นะครับนะแน่นอนว่าเราไม่ได้ตัด10 เดือน
ใช่ครับ
นะก็คงต้องไปอีก 2-3 เดือนเนาะ
ต้องตัด กุมภา
ประมาณกุมภาเลย
จะ
ก็อีกประมาณ2 เดือน
จะ
อาจจะได้ตัดก็1 ปีพอดี
จะ
แล้วปุ๋ยกับ60 ไร่ใส่ไปเท่าไหร่ยังไง
ก็ใส่รองพื้น
ปุ๋ยใส่แต่รองพื้น
ใส่แต่รองพื้น
ครับ
60 ไร่ก็30 ลูก
10 เดือนมานี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
ใส่แต่รองพื้น
ครับ
จ้ะ
เราใช้อะไร
ก็ฉีดพ่นโฟที
ฉีดพ่นโฟที
จ้ะ
ที่ถืออยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
ใช้ตัวไหนบ้างยังไง
ก็ใช้ 4Tree เนี่ยไป3 ครั้งแล้วก็อะมิโนโกล3 ครั้งเหมือนกันใช้ร่วมกันครับ
ผสมร่วมกันเลย
ผสมร่วมกันเลย
แล้วตัวนี้
ตัวนี้โฟซอยฉีดครั้งล่าสุดครับเมื่อฝนตกเลยครับ
รวมแล้วโฟซอย1 ครั้ง 4Tree 3 ครั้งโก3 ครั้ง
จ้ะ
โอ้โหแล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
มาอย่างที่เห็นเลย
ครับ
คาดการณ์ว่าตอนหนึ่งของเราเนี่ยนะครับน่าจะ20ถึงไหม
น่าจะ
ถึงจ้ะ
ถึงหรือกว่านี่ครับต้องมีเทิร์นนะครับ
ต้องมีเทิร์น
ครับ
คิดว่าไม่ต่ำกว่า20 ตัน
ครับ
ต่อไร่สำหรับตอนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไร่อ้อยที่แบบไม่ได้มีระบบน้ำอะไรเหมือนกับคนอื่นเขา
จ้ะ
นะเป็นไร่อ้อยธรรมชาติด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับพึ่งพาฤดูกาลปีนี้ฝนแรงไหม
ปีนี้ฝนแรงมากครับแรงแรงยาวเลยแรงจนใส่ปุ๋ยไม่ได้เลย
แรง
ครับ
ก็เลยต้องมาพึ่งพากลุ่มผลิตภัณฑ์นี้แทน
ใช่ครับ
โอเคแบบนี้ใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับอย่างนี้หยุดใช้ไม่ได้ครับต้องใช้ต่อครับ
ใช้ ต้องใช้ต่อนะยิ่งเราอยู่ในสภาพที่จะแล้งก็ไม่รู้นะครับฝนมาก็เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
ครับ ครับ ครับ
โอเควันนี้ผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่วินัยและพี่ทองลี่มากนะครับที่พาเรามายืนดูไร่อ้อยของแกนะครับ เอาใจช่วยครับขอให้มีผลผลิตที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ลดต้นทุนแบบนี้ นะครับไปตลอดเลยผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ